ทุกคนรู้ไหมครับว่าเรือสำราญเนี่ยมีจัดทริปล่องเรือรอบโลกด้วยครับแบบรอบโลกจริงๆครับสวัสดีครับผมชื่อหนึ่งนะครับเป็นนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับทริปล่องเรือรอบโลกเนี่ยเรียกว่า World Cruise ครับคือเรือสำราญที่เดินทางรอบโลกในทริปเดียว โดยใช้เวลาหลายเดือนปกติ 3-6 เดือนหรือว่านานกว่านั้นครับก็จะมีไม่ค่อยเยอะครับบริษัทละลำสองลำเท่านั้น โดยเรือจะจอดแวะตามทวีปต่างๆครับเช่น ยุโรปอเมริกาใต้เอเชียออสเตรเลียแอฟริกาและตะวันออกกลางครับการล่องข้ามมหาสมุทรผ่านไปทวีปต่างๆเนี่ยอาจใช้เวลาถึง 2 อาทิตย์เลยครับ เช่นจากสหรัฐอเมริกาไปยุโรปเนี่ยใช้เวลาถึง 12 วันครับ เป็นการข้ามมหาสมุทร ลักษณะสำคัญของ World Cruise เนี่ยใช้ระยะเวลายาวนานครับจำนวนประเทศเมืองที่แวะประมาณ 30-60 ประเทศหรือมากกว่านั้นครับ ราคาห้องพักแบบไม่มีหน้าต่างแบบแย่สุดเลยนะ 700,000 ถึง 1 ล้านบาทครับต่อคน ห้องมีระเบียงเนี่ยอยู่ที่คนละ 1 ล้านถึง1ล้าน2แสนบาทครับ ห้องสวีทอยู่ที่2ล้าน5แสนถึง 8 ล้านบาทครับ อันนี้เป็น rate กลางๆนะครับ แล้วแต่บริษัทเรือด้วย ราคานี้รวมอาหารที่พักความบันเทิงบริการต่างๆ บนเรือ แพ็กเกจทัวร์บนฝั่ง Wi-Fi และบริการซักรีดด้วยครับ